ถึงบ่ครับโอ้ โอ้ ชัว โอ้บ่ท่านเขาก็มี พูดนะ
บอกอยู่ข้างนอกก็หลายบอก
ปาด ปืดฟังแต่เสียงรวดพูดนะ พูดนะโอ้ ปาดทั่ว พูดนะ ฟังแต่เสียงฟังแต่เสียงพูดนะ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่น้อง
วันนี้กับผ้าบาวหยอมาหายามกุ้งนะครับหลังเลิกงาน
เพิ่นไอ้เพิ่นมาหลายพี่น้องอยากมาเบิ่งบรรยากาศนะเพิ่นนะ
กับคำ ก็สิทำเวลาเนี่ยแหละครับเดี๋ยวมันสิเมือดไฟกับบ่ได้มานำ นะครับไปรุ่นไปชมกันเบิ่งว่าสิโศกเสียมันบ่ได้มาโดนหรอกครับหกหก ไป ใส่ทั้งเบิดกะ เจ็ดหลังแล้วครับ โอ้ใส่ถึงไว้แต่มือว่านนี่ เฝ้าหลายก็บ่ได้ใส่ไว้พี่น้องเบิ่งดอกครับ ก็หากินไม้เก่าๆนี่แหละครับ <coughs> เป็นไดน้ำแห้งบ่ บ่หยั่วก็สิมาหางมบ่หอยน้ำหรอกครับเนี่ย เพื่อได้ไปกิน โอ้เขาเจ้ามาใส่ต้นไหม พูดน่ะ เขาเจ้ามาใส่กุ้งไว้ต้น
ไม่บ่นี่
ของเขาเจ้าไปครับ ไปเบิ่งของเฮาเพีย มันเขาเจ้าบายแล้ววะ ไปครับไปเบิ่งดูครับหลังแรก โอ้ยเขาเจ้ามายามหรอพี่น้องเอ้ย พูดนะ เขาเจ้ามายามหมดแล้วใส่ถุงไว้ตั้งเมื่อวานนี่ ธรรมดาใส่ไว้สูตรพุ่นเด้อพุ่นนะกลางน้ำพุ่น พุ่น มีตัวบ่บ่ ทีมงานได้บ่นี่ มันเขาเจ้าสิมาใส่ ของว่านยังมาเลี้ยงบ่นี่ โชคมันบ่ครับจะได้ไปกินบ่ โอ้ ปลาทู
โอ้ได้อยู่
พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ แสดงว่าเขาเจ้ามาเบิ่งเมื่อวานนี่ได้นี่ คุณครับผมเผย
โอ้มา
โอ้หมานหมานครับหมาน
โอ้ เอา พี่น้อง
พี่ ปาดได้เจ้าพี่เอาเจ้าถือให้กว้างให้ข่อยก็ได้
มาไปสิเทให้ดอกนี่บ่ดึงเลย
เอาจับพี่ไหมหุบทอดเพื่อเขาเขาเจ้าไหม เดี๋ยวปวดก่อนเอาถือไว้ก่อนเดี๋ยว ครับพี่โอ้ยคักเลย จะตัวงามกว่าผมพุ่น ปอด พุ่นน่ะเอ้ยกุ้งเนียนๆ เต้นออกกับพ้องกันครับผม ปอดตัว คักบ่พุ่นหลังแรก หลังแรกแหกมัน พุ่นได้เขาใส่พุ่นเด่น เจ้าเบิ่งเขาเจ้าพยายามเขาเจ้ามาใส่ไว้
เขาดึงขึ้นมาเบิ้งหรือเปล่าแต่เขาบ่ได้เอาดอกมันบ่
ดึงแล้วก็โยนลง ไม่ใช่ไม้ไผ่สุดเนาะไม้ไผ่โยนจนสุดเสียงเนาะจะว่าไหม ไปครับผม พอได้อยู่ เขาเจ้าก็สิยามเบิ่งซื่อนี่ครับก็โยนไปคือเก่าหลังที่สองครับผม โศกสิมานบ่ หลังสอง โอ้นี่ครับสภาพไม้ร่มเย็นดีบรรยากาศร่มรื่นครับเนี่ยไม้เก่าๆนี่แหละมายามใดก็ดีตลอดครับ ใช่ละ หลังนั้นมันสิใส่ไก่เขาเจ้าละนะ มันเกาหลีบ่ รุ่นหลังสองครับพุ่น ใส่ไก่ขนาดเด้นี่ครับ หลังว่าหันมาอยู่เลาะฟังนี่ โอ้คือส่งหนักๆจะบ่หมานพอทั่วบ่ คือส่งหนักๆครับ คือส่งปานน้ำโอ้
โอ้โหหมานเลยตัวนี้
ปะทู ถึงบ่ครับโอ้ โอ้สัว ด่วนกันพี่น้อง บ่เห็น พุ่นครับ โอ้ตัว บ่แม่นธรรมดาครับผมพุ่นปื๊ด โอ้หัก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  ไปเทิงๆพุ่นไปเทิงๆพุ่น
บ่ได้เอาโทรศัพท์มาเนาะ
คือบ่มาโทรศัพท์
โทรศัพท์มาไหล
ไปไล่แม่เปียวมาไล่แม่ ไปถือจังสีสุหลังเด้เนี่ยไปทุกข่อยเฮ็ดนี่ก่อนไปเปียว เอาอีกเอานี่ก็สิเฮ็ด
หอยมันสิเอาต้องไปเก็บบ่นี่
เออไป ป้าดพี่น้องวันซ้อนบ่ครับพุ่น พุ่นน่ะ แล้วตัวงามมีแต่กุ้งปีนี้เด้ครับนี่ กุ้งใหญ่บ่มีเลย ก้อยแซ่บๆลงมาแลง ซาใส่ตำบักหุ่งเลยครับมื้อแลงนี่ โอ้ยแบบนี้แม่เว้ย พุ่นครับเป็นเหล้าอุดๆเลยครับนี่ กุ้งเนียนๆเลยครับเนี่ย ปาดตัว โอ้ยออกกับป้องกันผลพี่น้อง ปาดตัวปาดตัว เสียไปเสียแน่บัว ฟงกระจาย กระจุยกระจายเลย เขาโจมันใส่หนีตัวนี้ดี มันก็โจตัวนี้
เขายังใส่อยู่บ่เดี๋ยวนี้
ก็นี่ดี แสดงว่ามันใส่บางแรงนี่นะ ตอนเที่ยงมุ้งใส่ตอนเที่ยงมุ้ง ไปครับเอ้า ทำเวลาครับตะเวนสี รับขอบผู้แล้ว บรรยากาศหาอยู่หากิน ครับ น้ำนี่แหละดีหลายครับเขียวจะกี มึงไปทางใดก็มีแห้งสายตา แต่นักหนาแน่ยุ่งแหละครับยุ่งหลาย ขันเราเอาแน่นแห้งครับคุณ ไปครับรุ่นหลังต่อไปครับผมหกแน่มึงนี่ แหละจังบ่มีคนเห็น จะได้เนาะสวกมันบ่เนาะหลังนี้เนาะ
ระวังตกทั้งไอ้มือถือทั้งคนด้วยเด้อ
โอ้ส่งหนักๆหลังนี้จะสวกตะมันเถอะวะ
หนักเลยน้อง
ส่งปานน้ำ
หนักแล้ว
เป็นได้ครับนี่มันเท่าเขาหลาย โอ้บ่ท่านเขาก็มี พูดนะ
บอกที่น้องก็หลายบอก
ปาด ปืดฟังแต่เสียงรวดพุ่นนะ โอ้ยเสียงสวดสาด พูดนะปาดตัว อึ๊บ
ไป
ถึงเลยครับถึง
พี่น้องเอ้ยเอา
พูดครับ แต่ละหลังนี่โอ้ย นี่ตัวงามกุ้ง อยู่กับธรรมศาสตร์มันก็จังซี่แล้ว พูดไหมโอ้ พี่น้องมันกัน พูดครับพูด
ค่อยของไลฟ์สดไปอยู่
โอ้ยยังอุตส่าห์ยกให้เบิ่งโอ้ ตัวยังหันไล่สดบ่
บ่
เห็นยังวิดีโอ
ก็คือไลฟ์สดอยู่ว่า อย่าเพิ่ง
โอ้ยครับคุณ
โอ้ ยมา
หลังนี้ก็ธรรมดา
ป้าดไอ้
คุณนะ
คือมันลึกแท้นี่ โอ้
ตัวงามมีตัวงาม
ยพี่น้อง ป้าด
สูตรเด็ดสูตรเด็ด
สุดยอดเลยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้
อึ๊บพับเลยครับ
ยคุณ ไป
ทำเวลามันสิคำครับผม เฮียบ่ดีกับบ่ได้เด้อครับนี่
หลายคักนะพี่น้องนะกุ้งเต็นนะพี่น้อง
ผู้ลางคนก็ใส่ปลาแดก
โอ้
ปลาแดกซื้อคือบ้านเฮานี่แหละครับ
ป้าดมาอีก
ครับผม
โอเคแล้วบอกกองตอนนี้โอเคแล้วบอก
โอเคแล้ว
โอเค
ไปครับ
ไป
โอ้
เป็นลูกมือเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อมาเป็นลูกมือเพิ่นเด้อ
พุ่น
ป้าด
พุ่นออกกับพ้องกันว้าว หลังนี้ซ้ำนี่หลังอยู่หน้าสปริงเวย์ก็สิคักอยู่ หน้าฝาย
นี่จะเป็นเวอีบอย
พุ่นเดียวทางไหนพุ่นเดียว
โอ้
คันเขาเจ้าบ่ยามก่อนเด้อ คันบ่ยามก็ดีคันเพิ่น บ่ถือก็เอาไปกิน
จะเคยถังเลยพี่น้อง
นี่ ไปครับ
เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเด้อ
นี่บ่าวหยั่วเพิ่นก็มานำหรอกครับมาไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> เพิ่นเฮ็ดกับการกินเด้อครับเห็นว่ากิน
ไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งสดๆนี่แหละพี่น้อง
นี่เป็นตาแซ่บตาแซ่บ
หลายครับโอ้ย
เพิ่นครับ
จะอ่อน ไป
เพิ่นมาเป็นหมู่
มาเป็นลูกมือเพิ่นพี่น้องเลยมาเป็นลูกมือหรือเป็นภาระบุญ
เอ๊ะ เสร็จละ โอ้หลังนี้คือตึงถึงฮะ
ฮะ
คือเสียกตึงแท้
ถึงอีบ่อย
เชียงตึงเลยหลังนี้โอ้ คือหนักแท้เนาะ แสดงสิบ่ตึงกันบ่หนักๆนี่ฮะ โอ้ยไม่หนักไม่มาขวางลำโอ้ยไม่เนาะไม่คือบ่ออกเนาะไม่นี่เนาะ โอ้ย หนักไม่ตัวนี้ไม่มา
เดี๋ยวพี่ ย้าย
เอา ลุ้นกันครับผมสิโชคสิมานบ่ ปาด ปุ่นน่ะปืด
เห็นหรือบ่
ปืดแล้วบ่ธรรมดาปุ่นน่ะ
อู้
โอ้
อู้
ปุ่นน่ะ
เปิดพี่น้อง เบิ่งเอาเบิ่งเอาคนน่ะ อุ้ย กุ้งสดๆเด้อพี่น้องเด้อ
ปุ่นมีแต่ตัวงาม มีแต่ลูกกุ้งปีนี้ล่ะปีกายนี่แม่ใหญ่อยู่
<laughs> สวัสดีบ่าวย้อกุ้งสดหลายโอ้หลายครับพี่น้อง หลายครับหลายครับสวัสดีครับผมสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อมาเป็นลูกมือไอ้เพิ่นเด้อมื้อนี้นะ มาเป็นลูกมือไอ้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อีสานบ้านท่าเสามาเห็นด้วยตัวเองนะพี่น้องนะ มาเป็นลูกมือนะพี่น้องนะ
ปุ่นครับปุ่น
มาเป็นลูกมือพี่น้องเลย
โอ้ติดยังคักได้ปุ่นนะ
คุณ
สวดซาด ตัวงามก้อยนี่คักเลยนี่ก้อยแรงโอ้
โอ้
สายใช้ตำหงเลยมื้อแรง ปุ่นมือหงสิเตียน ปุ่น
มีแต่ใสงามๆเนาะ ใสงามๆเลยพี่น้อง ครึ่งถังแล้ว
ค่อยไปเรียกเอาอยู่ห้องสิมืดก่อนบ่ได้ไฟมานำ
แต่ว่ามีแต่กุ้งนี่พี่เนาะ
เขียดก็มีอยู่ตัวเดียว
โอ้ยกุ้ง ป่าครับสะอาดนะน้ำมันสะอาดนะนี่ น้ำลงมาจากเขาพี่น้อง
กินแบบบ่ต้องคิดเลย
เอา
พุ่นครับตัวใดเตียนดอกก็สร้างมัน เอาแต่ตัวที่ใดครับผม ป๊าดตัวพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ใกล้สิเครื่องถังแล้ว
โอ้
คันช่วงเดือน8เดือน9นี่คักเด้นี่กุ้งใหญ่แน่นี่อึ้งตึงพุ่นแล้ว ยกขึ้นว่ามันโค้งมุงสิหักพุ่นเด้นานั่น
ได้ก้อยกุ้งแน่นอนครับผม ได้ก้อยกุ้งแน่นอนคิด
เบิ่งพุ่นน่ะ
โอ้อันนี้เยื่ออย่างที่เยื่ออย่างอันนี้
เหลือแต่เขา
ฮะ เยื่ออย่างอันนี้เยื่ออย่าง
ผสมห้ำ
ข้าวผสมห้ำบ่
กับผสมน้ำมันพืชที่เฮาเฮ็ดกินแล้ว
โอ้น้ำมันหมูหรือน้ำมันอย่างพืช
น้ำมันพืชน้ำมันหมูเนี่ยที่
โอ้น้ำมันเก่าๆนี่
ทอด ทอดไก่ทอดปลา
โอ้ เนาะโอ้ฮอดจากเบิดเอาเต็มถุงหมดนี่
ทอดหมู พี่แล้ว
ป๊าดมันกินเนาะ
แค่เป็นตัวใหญ่นี่บ่ยังอันนี้กุ้งเป็นกุ้งน้อย
ป๊าดพี่น้องสะอ่อนเนาะสะอ่อนเลยถึงมาน้ำเพิ่นครั้งแรกเลยพี่น้องเด้อ ถึงมาน้ำอายเป็นครั้งแรก โอ้ มาอีดีพี่น้องมาอีดี
กินไปเหนียวค่อยมาเก็บเอาไปเฮา หลังต่อไปครับผม มาผู้เดียวหลายกะบ่มีหมูปากมือเว้า <laughs> จมอมอมแอมไปครับ หลังนี้ได้ใส่บ่วะ ฮะ โอ้ หลังนี้ครับจ้อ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 
นี่ก็ หาที่
ฝืดมืออยู่ครับส่งป้านน้ำอยู่ สิตึมคือบังหันบ่สละป้านคือมันป้านหยัง
เป็นไงพี่
เป็นเงียบ โอ้ย
บรรยากาศตรงแรงนี่ อันนี้เป็นฝาย
บ่ปานใดเลยครับนี่
เป็นเขาพี่น้องอันนี้เป็นเขาน้ำสะอาด
โอ้ย
โอ้
บ่ปานใด
เข้าคืออยากเบิดสักอันนี้คือ เหมือนคนเขาหล่อยามเขาบอกว่า
บ่รู้ว่ะ จัก เขาจนเบิดกุ้งบ่มีแหม
แสดงว่าเขามาหล่อยเอาด้วยนี่แบบว่า
เออ
เว้นอันนะเขาเว้นให้เจ้านะพี่แม่นบ่
แม่นอยู่ พระเจ้าสลาดอยู่เด้เนาะเอ้า
เออสลาดอยู่นี่มันบ่ แสดงว่ามีคนมายามนะพี่น้องนั่นนี่นะ ฝากถึงไอ้พวกขี้ลักขี้เล็มพวกไอ้มือบอลมือดีนะพี่น้องนะ
โอ้ย ให้เพิ่นไปกินให้เพิ่นคือสิบ่ทันได้ตั้งเพิ่นก็ใส่อยู่พุ่น
ฮะ เออ ไม่ได้นะนี่การหากินนี่
ไปปานกันไปกิน
ต้องเขียนป้ายติดไว้ว่าขอเอาไปกินแรงสัก อันหนึ่งนะครับกระบอกหน่อยไหมเนาะโอ้ย
คือบ่กู้ให้โลดบุนี่
เออ
จังบ่ได้ยาก
เอาไอ้ฝากถึงพวกที่อันนั้นดู มาหล่อยดู
ฝากถึงพี่น้องที่หาอยู่หากินเด้อครับเด้อ
เออ
คันยามแล้วก็ กู้ให้พร้อมเด้อครับไว้นี่แหละจังบ่ได้เฮ็ดยาก <laughs> คันไปกินแลงก็บ่ได้ว่ากันดอกครับ ปันกันไปกิน คันแบบนี้มันขี้ข้าน
เออ
เมียน
ไอ้พี่ขี้ขานเหมือนได้พี่น้องเด้อโอ้ยกูขึ้นมาหลดได้บางถ้วยหนึ่งน้อยหนึ่งนี่แหละ
แต่ว่าจะเอาสู่หลังเด้อมันสิบ่ได้ไปกิน <laughs> เอาสู่หลังบ่คุ้มค่ามาเด้นี่มาเอาแต่หุ่นกลับคืน
งานใหม่ เนาะ
ได้ส่ำนี้นะครับนี่
ก็พอได้อยู่ได้นี่ ก็ได้อยู่อันนี้ก็ได้
โอ้ยได้สองคำใหญ่อยู่
เออ
เอ้ย
มีการอยู่
คันเจ้าบ่ทวงหันบ่สังเกตแง่เด้มัน
โอ้ยเนี่ยเหลือนิดเดียวเองเนาะเหนือเนาะ
แต่ละหลังมันตื่มสู่หลังเนาะ
งั้น นี่แหละพี่น้องเออมันก็มีพี่น้องเพิ่นมาหากินนำกันก็มีเนาะเพราะว่าพี่น้อง
เพิ่นมาหา
เพิ่นมาหา
ใส่
เพิ่นก็มาหาไส้ที่กัน
ได้แล้วก็พ่อก็เอาไปกินแลงก็บ่เป็นจังนั้นว่าครับ ปันกันไปกินมันจังสุกจังหมัน
ทำบุญไปค่ะ
ไปยังอีกสองหลังเดี๋ยวไปเบิ่งหลังในก่อนครับ
อันนี้เป็นฝายน้ำล้นนะพี่น้องนะ ฝายน้ำล้น
นี่ครับหลังหนึ่งใกล้ๆนี่ละ เดี๋ยวเปลี่ยนหลังในก่อน มาถ่ายอยู่นี่ก็ได้เนี่ยเจ้า ห้อยห้อยกระโจมมานี่ยุคต้นนี่ไหม เจ้าห้อยเหยียบหญ้านี่ โอ้ยมาของไม้นี่อีกแล้วเนาะ มาป้านไม้นี่อีกแล้วเนาะเดี๋ยวสวิงมาพี่เลยครับ สิสวกสิมันบ่ โอ้ โอ้ ไข่เนี่ยอยู่ครับไข่เนี่ยอยู่พุ่นนะ พุ่นนะ ไป เอาหลังนี้พร้อมเลยเดี๋ยวเสียเวลา
สองหลังแล้วบ่ไอ้
สองหลังเลย
สองหลังเลยน้องเลย
ครับหลังสุดท้าย
นี่ก็
หลังสุดท้ายโศกสิมานบ่ โอ้หลังนี้ส่งคือ ครับหลังนี้ พูดนะปู
คักเลยน้อง
ป้าทั่ว พูดนะ
โอ้ดัง
ฟังแต่เสียงฟังแต่เสียงพูดนะ ปื๊ดพูดนะ
พี่น้องขอเบื้องหลังนี้ โอ้ยใสๆเลยจนโก้งเนาะ
พูดนะ
ป๊าด
โค้งมงสิหักพูดแล้วเนาะ
โอ้
ไป
โหพี่น้องเอ้ย ไปไปไป
วันหลังนั้นคือบ่ถือ เนี่ยกับเบิด คุณครับ อุ้ยไม่ธรรมดา
ไป
คุณครับคุณหลังนี้มันธรรมดา
ไม่ธรรมดาเนาะ ฝากเข้าไปกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยพี่น้องเด้อ
น่าเวียกไรพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาให้คลิปมาบางเที่ยมา3เที่ย4เที่ยแล้วครับบ่ได้คลิปจักเที่ยกลับมือเปล่า
สวัสดีเก๋อบ่
ก็บ่ได้ปล่อยลงให้พี่น้องเบิ่งหรอกครับคันบ่ได้ ใส่จนพุ่นละฮอดอัน น้ำแข็งเป็นน้ำแข็งพุ่นละ
อ๋อโซเป็นน้ำแข็งจะเอามาใส่เนาะเห็นบ่
มา บ่มาเดี๋ยวบ่มีคลิปลงไว้เพิ่นเบิ่ง
บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ
ครับพุ่นหลังสุดท้ายโอ้ขาขนาดเป็นเหล้าอูดอีกแล้ว ใส่น้อทางออกบ่ดีเนาะ
เป็นอาชีพเป็นยูทูบเบอร์นะพี่น้อง
ไปครับ โอ้พุ่นนะ ปาดแดงใจไว พุ่นนะ มีแตะกุ้งอ้อยต้อย
ธรรมดา
เกือบเพิ่งทั้งสีแล้ว
หลายครับหลายหลายหลาย สุดยอดเลยค่ะโอ้ ครับผม สดๆเลยพี่น้องเอ้ย กุ้งนี่บริเวณไอ้ธรรมดาเลยพี่น้องเอ้ยกุ้งตัวใส ตัวใสๆงาม
พี่
ตัวใสๆงามว่ายน้ำ
มันออกไปกับบ่รอด ลงมาเด้อบ่ย่างได้อยู่นี่เนี่ย
ทำหนึ่งไปเลย
ไปครับพุ่นนะ อยู่ดอกจานหน่อยนึงนะครับหลังนี่ พุ่นนะ
สวัสดีพี่วันนี้กับผลงานของ
นี่แหละครับผลงาน
อีสานบ้านท่าเสา
มื้อนี้
ครับ
ประมาณจักโลนี่ยกมันกันนะเจ้า
ฮะ
ประมาณจักโล
จักโลไว้
บ่เคยสั่งจักเที่ย
โอ้ยเข้าไปบัง3
บ่
3 โลได้อยู่ด้วยนี่
คือบ่หยิบสิบแม่เขียดนี่แม่เขียดภูเขานี่แม่ มันกินบ่ได้เด้นี่
งั้นบ่มีพิษบ่
โอ้บ่กล้ากินดอก
คุณ
เห็นแต่เวียดนามเลยเอาไปกินแต่แก่บ่เป็นอย่างเดียวเลย
เสีย คุณ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ขออยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆเงินทองทุกผู้ทุกคน สำหรับแจ้งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ